สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวล้านนานะคะ จะพาไปวัดพระสิงห์ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ขัดสมาธิเพชร เป็นพระสกุลช่างเชียงแสน ซึ่งเป็นศิลปะล้านนาอันงดงามค่ะ ตามคติชาวล้านนา คนเกิดปีมะโรง ต้องมาไหว้พระสิงห์ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ เอกสารทางประวัติศาสตร์กล่าวว่า พญาผายูโปรดให้สร้างเจดีย์สูง ยี่สิบสาม วา เพื่อบรรจุอัฐิพญาคำฟู ซึ่งเป็นพระบิดาของพระองค์ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งแปดเก้าศูนย์ จึงโปรดให้สร้างบริเวณนี้ขึ้นเป็นวัด และนิมนต์พระเถระอภัยจุลา พร้อมภิกษุสงฆ์มาจำพรรษาค่ะแต่เนื่องจากหน้าวัดเป็นสถานที่ชุมนุม ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าของชาวเมือง วัดนี้จึงให้อีกชื่อหนึ่งว่า วัดลีเชียง ลีซึ่งแปลว่าตลาด แต่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่ากาดลีค่ะ เมื่อครั้งที่ท้าวมหาพรหมเจ้าเมืองเชียงรายไปได้พระพุทธสิหิงค์ หรือที่ชาวเชียงใหม่เรียกว่าพระสิงห์ มาจากเมืองกำแพงเพชร ได้ได้นำขึ้นมาถวายให้พระเจ้าแสนเมืองมา กษัตริย์เมืองเชียงใหม่นั้น พระองค์ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ลงเรือขึ้นมาตามแม่น้ำปิง เรืออัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาเทียบท่าฝั่งนครเชียงใหม่ ที่ท่าวังสิงห์คำ ขณะเชิญขึ้นประดิษฐานบนบุษบก ปรากฏรัศมีจากองค์พระเรืองรอง เป็นลำไปทางทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือ ไกลถึง สองพัน วา ผู้ที่พบเห็นต่างก็เชื่อว่านี่เป็นอภินิหารของพระพุทธสิหิงค์ ต่างพากันมากราบไหว้ด้วยความศรัทธาค่ะ ต่อมาจึงได้มีการสร้างวัดขึ้นณที่นั่น ได้ชื่อตามเหตุอัศจรรย์ในครั้งนั้นว่า วัดฟ้าห้าม ซึ่งหมายถึงฟ้าอารามนั่นเองค่ะ แต่เดิมนั้นพระเจ้าแสนเมืองตั้งพระทัยจะอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานยังวัดบุปผาราม หรือวัดสวนดอกค่ะ ซึ่งตั้งอยู่นอกเวียงออกไปทางทิศตะวันตก แต่เมื่อชักลากบุษบกไปถึงวัดลีเชียง พระก็มีอันติดขัดไม่อาจลากต่อไปได้ พระเจ้าแสนเมืองมาถือเป็นสุภนิมิต จึงโปรดให้สร้างมณฑปขึ้นที่วัดลีเชียง และประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ไว้ณวัดนั้นเองค่ะ ต่อมาชาวบ้านต่างพร้อมใจกันนิยมเรียกวัดนี้ว่า วัดพระสิงห์ ตามนามของพระพุทธรูป กระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จึงได้รับการสถาปนายกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร และได้รับนามใหม่ว่าวัดพระสิงห์วรมหาวิหารมาจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญระดับชาติ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีการอัญเชิญพระสิงห์ประดิษฐานบนบุษบก แห่รอบเมืองเชียงใหม่ ให้ประชาชนสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นประจำทุกปีค่ะ จากตำนานพระพุทธสิหิงค์หรือสิหิงคนิทาน ตามตำนานได้กล่าวว่าพระพุทธสิหิงค์สร้างขึ้นในลังกาเมื่อราวพุทธศักราช เจ็ดร้อย และนำเข้ามาสู่สยามประเทศประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โดยประดิษฐานอยู่ที่กรุงสุโขทัย ต่อมามีผู้นำไปประดิษฐานที่พิษณุโลก กรุงศรีอยุธยา กำแพงเพชร เชียงราย แล้วนำกลับมาประดิษฐานที่กรุงศรีอยุธยาและเชียงใหม่ ซึ่งปัจจุบันพระพุทธรูปที่มีนามว่าพระพุทธสิหิงค์มีอยู่ถึงสามองค์ค่ะ คือองค์ที่อยู่ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนองค์ที่สองอยู่ในหอพระสิหิงค์ จังหวัดนครศรีธรรมราช และสุดท้ายที่วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ตำนานพระพุทธสิหิงค์เป็นตำนานสืบเนื่องเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สาขาวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษา และจัดอยู่ในประเภทประวัติศาสตร์บอกเล่า ถือเป็นมรดกภูมิปัญญาที่พุทธศาสนิกชนควรเรียนรู้และสืบสานต่อไปค่ะ